บอลอะไรวะ ไม่เด้งเลย
เลี้ยงเยอะดิ เอ็ด
เจ็บมันเนี่ยเลี้ยงยาก เอาตัวบังไว้ <laughs> เกือบแล้วเกือบแล้ว มันเบาไปนิดนึง ถ้าลูกมาแรงเข้าแล้ว
โอ้ย หมดที่แล้ว
มัน เงยหน้าแล้วมันก็ ขาหน้ามันต้องให้เลยลูกบอลมันถึงจะไม่โด่ง
แต่สามทีมกำลังดีเนี่ย
เดี๋ยวมันก็ทยอยมา
โอ้ยมาไม่เยอะ <laughs> นี่ว่า
ที่เวลาคนไม่เยอะเนี่ยทำไมเสือกมาเจ็บขาวะเนี่ย
มันไม่ได้เงื้อ
นะเวลาคนไม่เยอะเสือกเจ็บขา เล่นบอลไม่มีกลาง ทีมเถ้าแก่ไม่มีตัวเล่นกลาง
ก็ลูกน้องเขาเล่นไม่เป็นแล้ว
อืม
บอลเล่นคนเดียวไม่ได้แล้ว
มันก็พึ่งได้แต่เถ้าแก่เลยอ่ะ
บอลไม่ถึงแก
เออพึ่งได้แต่แกคนเดียว
บอลมาไม่ถึงหน้า
ได้ยังอ่ะ วันนี้ทีมอื่นมาเยอะเนี่ย ลำบอลลงไม่ได้หรอไอ้พวกนั้นน่ะ ไม่ต้องเปิดยาว ทั้งทีมมันมีเท่าแก่เอาบอลลงได้นะ
ดีเอาเพิ่มอีกตัว
ระวังระวัง
ตายแล้ว
ต้องมันต้องยิงแล้ว
ออกจากตีนมานี่รู้เลย
โอ้ยมันไม่ทันเพราะมันมัน
ไม่ต้องตามนะ
มันไม่ได้ส่งตัวไง สนามใหญ่ยังเพราะว่า เตะใครพี่ยม <laughs> โอ้มาก็ไม่เรียกโอ้ย
อ่ะลูกตายครับลูกตาย
แค่นี้นะนะเดี๋ยวโทรไปใหม่
ลูกตายนะ
คุณนายเขา คุณนายเขางอนอะไรก็ไม่รู้
กดไปเลยกดไปเลยนั่นแหละ
เนี่ยนะ